ครับเรามาดูเหรียญทองเหลืองนะครับ25 สตางค์ทุกวันนี้เลิกใช้งานแล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญนะครับ25 สตางค์นะครับเป็นเหรียญของปีพศ 2540 นะครับ เหรียญ25 สตางค์นี้นะครับคือ มันเป็นเหรียญออกสีทองนะครับสีทองเหลืองนะครับ ที่นำมารีวิววันนี้ก็ ถ้าบอกว่าผลิตเยอะไหมก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับมันก็ น่าเก็บสะสมนะครับก็เลยนำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ ครับเหรียญ25 สตางค์ของปีพศ 2540 นะครับ ครับด้านหน้าเหรียญนะครับมี รูปพระพักตร์นะครับของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ก็เป็นรูปพักตร์ ทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องสรองพระวงศ์ขลุ่ยนะครับ ครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ทางเบื้องหลังนะครับก็จะเป็นรัชกาลที่ 9 นะครับเนี่ยตรงจุดนี้นะครับ ครับทีนี้เรามาดูขอบเหรียญนะครับในลักษณะขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญนี้เป็นเฟืองจักรนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูด้าน หลังกันเลยนะครับ ครับขออนุญาตนะครับ ด้านหลังตรงกลางเหรียญนะครับ จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์นะครับ วัด พระมหาธาตุนะครับวรวิหารนะครับ ก็ประกาศออกใช้ใน 2500 นะครับ 30 นะครับอันนี้คือ เหรียญ25 สตางค์ของปีพศ 2540 นะครับ ครับเดี๋ยวมาดู ขอบด้านข้างนะครับ จะมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ ข้างนี้นะครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับก็เป็นปีพศนะครับ ที่ประกาศใช้นะครับหรือ วันที่ เริ่มผลิตแล้วนะครับก็เป็นปีพศ 2540 นะครับ ครับลงมาด้านล่างนะครับขอบด้านล่างมุมนี้นะครับ จะมีเลข 25 นะครับเป็น ตัวไทยนะครับ และด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น 25 อาราบิกนะครับระหว่างตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น คำว่าสตางค์นะครับอันนี้คือ เหรียญ50 ตังค์เหรียญ25 ตังค์นะครับทีนี้เรามาดู ในเรื่องของ ขนาดนะครับ ขนาดเนี่ย 16 มิลลิเมตรนะครับขนาด ความโตของเหรียญนะครับ เนี่ยครับ16 มิลลิเมตรนะครับ ครับน้ำหนักก็จะอยู่ที่ 1.9 กรัมนะครับ ครับจำนวนการผลิตทีนี้จำนวนการผลิตก็จะอยู่ที่ 85 ล้านเหรียญนะครับอันนี้คือ เหรียญ25 สตางค์นะครับราคา นะครับ ราคาที่ประกาศ ขายหรือประกาศซื้อขายกันนะครับตามหนังสือกษัตริย์ไทยนะครับ ที่มารีวิวนี้ก็อยู่ที่เหรียญละ20 บาทนะครับ ครับขนาด ความหนาของเหรียญนะครับขออนุญาตนะครับขนาดความหนาของเหรียญ ขนาดความหนาของเหรียญ นะครับ ก็จะอยู่ ที่ นะครับ 1.9 มิลนะครับ อันนี้คือความหนาของเหรียญนะครับ ครับก็เป็นเหรียญ25 สตางค์ที่ ได้นำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ครับก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตาม Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หาเหรียญ เก่าหรือใหม่มารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน ครับ สวัสดีครับ